โอเคครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในเกม RoV นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิว skin เอ่อ capheny skin ใหม่ นะครับผมซึ่งนั่นแหละหมดไปหลายปองอยู่ หมอตัวนะเป็น skin ตัวนี้
Mountains and rivers, sun and moon, where ancient gods reside.
นะ มา เราไปรีวิวกันเลยดีกว่า นี่นะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกมนะฮะ อันนี้เป็นเดี๋ยวผมมาทดลองก่อนละกันเนาะ นะ skin ใหม่ มา จะอัพอันนี้ไปก่อน
I do miss the days of traveling everywhere.
ซึ่ง skin ใหม่นะผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกันเนาะ
As a deity,
อย่าง แรกที่มันเปลี่ยนไปก็คือ
one must see firsthand what kind of world we are protecting.
skill หนึ่งครับผม skill หนึ่งเปิดกลางอาณาเขตครับผม ผมจะให้ตั้งชื่อไว้อย่างนี้แล้วกันเพราะว่าเอ่อ นั่นแหละมันเหมือนเปิดกลางอาณาเขตนะ
I've seen ancient history flow across the land,
เป็นการ skill หนึ่ง เนี่ยเป็นการเปิดกลางอาณาเขตนะครับผม
as unending as human life before me.
เอ่อ คล้ายๆกับพรางนะฮะแบบไม่ให้ศัตรูเห็นมันก็เห็นอยู่ดีแหละแต่ว่า มันกลมกลืนกับสีธรรมชาติดีก็เลยบอกว่า skill เอ่อเป็นกลางอาณาเขตขั้นที่หนึ่งนะฮะ ส่วนขั้นที่สองก็เป็นลบ
The years I've spent guarding the Tower of Heaven, I'd spend traveling many lifetimes.
โอ้ยเนาะ การ อาณาเขตขั้นที่สองปึ๊บ อันนี้ก็กลมกลืนกับธรรมชาติ
Boring?
เหมือนกันเป็นกลางอาณาเขตขั้นที่สองเหมือนกันแหละ
Not at all. When fulfilling a mission close to one's heart, there's no time to feel such things.
นะ อันนี้ก็พอจะข่ม ขวัญได้นิดนึง ต่อมา จะเป็น ขั้นสุดท้ายครับ ผมนี่เป็นการขู่ข่มขวัญ
The boy!
ศัตรูนะฮะให้ศัตรู
Yenna is the most outstanding of her clan's young generation.
แบบ ให้ดูหน้าเกรงขามนะฮะ ผมไปลองหลายรอบแล้ว
But rather than focusing solely on cultivation,
ได้ได้ผลแน่นอน มั้ง
I hope she finds her own.
เผลอๆเขาหมั่นไส้มากกว่านะเออเหม็นขี้หน้าอะไรอย่างงี้มาต่อมาจะเป็น skill นี่ฮะ กดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
It'd be great to take the team to the Thousand Wishes Pavilion. When gods take on a task,
นั่นแหละ แค่นั้นแหละ
deliver without fail. Those youngsters won't let you down.
ต่อมาเป็น ulti
First blood!
Falling already?
สวยอยู่นะ
The mechanical beast hasn't even warmed up.
ทำไปเล่น ไป เนี่ยกลางอาเขตไปแล้วก็แบบเปิด ulti ใส่อย่างเงี้ยสวย แต่ถ้าเกิดว่าปรับแบบ soft light เปิดเปิดแบบถ้าเกิดเอ่อมันเอาแบบห้า skin มารวมกันอะ ไอย่าโบทบารอน capheny บิโลมันอ่านว่าบิโลหรือเปล่า อ่านผิดขออภัยด้วย แล้วก็เอ่อ
I do miss the days of traveling everywhere.
อีกตัวหนึ่งจะเป็น เอ
As a deity,
อ
one must see firsthand what kind of world we are protecting.
เป็นของ หยานก็ได้อะหยาน นะมันจะเป็นอะไรที่ เอ้ยไม่สิเป็นของวีล่า เป็นอะไรที่แบบอืมแสบตาแล้วก็กระตุกมาก
That Yaya always slacks off during missions.
อันนี้เป็นท่าวิ่งปกติ
I'll find a chance to send her to Yenna for special training and see if she straightens up.
เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองอันนี้ให้ดู เดี๋ยวจะลองแบบวิ่งจากบ่อนะ นี่ฮะ สวยงาม ตามราคามัน แหละ
The years I've spent guarding the Tower of Heaven might span several human lifetimes.
นะ แล้วก็
Boring? Not at all.
อุ้ยแป๊บนึง
When fulfilling a mission close to one's heart,
อีกอย่าง หนึ่ง
what time to feel? The heroic art as unending as human life.
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรายิง เราทำลายป้อมมันจะเป็นอย่างนี้
Your team has destroyed a tower.
นี่ฮะ ก็สวยงามตามท้องเรื่องนั่นแหละ
Even Nuwa from the primordial era must have marveled at this scenery she protected.
สมราคาไป เลยแหละ นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า
ยินดีต้อนรับสู่ RoV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้า วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Find harmony. May two hearts beat in unison.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
First blood. Aced.
おのずと世界が開ける。
Never ceases.
Find harmony. Still lingers. Double kill. Triple kill. Find harmony. A red team tower has been destroyed.
Taking the lead for the world, bringing peace to the Jade Lion. Taking the lead for the world. Creating a
Onslaught. Shut down.
Taking the lead for the world.
Ultimate.
Divine might and
For the world.
The token of still onslaught.
Imprinting on mountains and rivers.
Ace.